สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนงอยู่ฝั่งอเมริกาค่ะ วันนี้ยายนงจะเอาธงชาติธงชาติอเมริกาขึ้นปักตรงตรงหน้าบ้านตรงตรงน่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ หรือไม่ก็ ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอเมริกา เป็นวัน four July ค่ะ แล้วตอนเย็นวันนี้ยายนงก็จะไปดูไอ้การเขาไอ้เขาจุดพลุค่ะ ไปดูเขาจุดพลุมีมีหลายที่ค่ะเขาทำตอนเย็นเนี่ยค่ะ ตอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอกันที่งานจุดพลุวันเกิดอเมริกานะคะ four July ค่ะ
ตามถนนตามข้างทาง เขาจะติดเขาจะติดธงชาติอเมริกา เต็มข้างทางตามหน้าบ้าน และสถานที่ต่างๆ ก็จะติดเต็มไปหมดเลยธงชาติเล็กๆ เต็มข้างทางไปเลย ก็ทำแบบนี้ทุกที่อะวันเกิดไอ้วันวันชาติของอเมริกา วันนี้ค่ะ วันที่สี่เดี๋ยวนี้ยายนงมานั่งรอ นั่งรอเอ่อรอดูเขาจุดพลุที่งานจุดพลุไอ้วัน วันชาติของอเมริกา วันไอ้ four July คนเริ่มมาแล้วค่ะ คนเริ่มมา มานั่งรอ เริ่มมาเยอะละ เดี๋ยวได้ประเอ่อจะถึงเวลาประมาณสักเก้าโมงครึ่งเอ้ยสามทุ่มครึ่งอะไร ประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มจุดพลุใหญ่ละ เดี๋ยวนี้กำลังนั่งรอกันอยู่ คนก็เริ่มมาละ จะรออีกสักพักนะคะ ได้เวลาจุดพลุใหญ่แล้วค่ะ ดู คนก็มาไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้เป็นมีโควิดกัน คนก็เลยไม่ค่อยมากัน คนไม่ค่อยออกกันปีนี้ งานก็ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปี อืมอันนี้สวย ว้าว สวยมาก สวย อ้าว อืม
ดูค่ะ ดูสวยๆ งานไม่ยิ่งใหญ่ทีเพราะว่ามีโควิด คนไม่ค่อยมา
คนเริ่มทยอยกลับบ้านแล้ว เนี่ยพลุจุดหมดแล้ว เริ่มเก็บเก้าอี้เก็บอะไรกันทยอยกลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวยายนงก็จะกลับบ้านค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ ก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามยายนงยายนงพามาดูพลุ ค่ะ คนทยอยกลับบ้านแล้วแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามยายนง ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายนงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ